สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ proof TV ครับ วันนี้จะมาเล่นเกม PES 2020 กัน ซึ่งผมไปเห็นในช่องหนึ่งครับ ชื่อช่องว่า APPDAYS ครับ เขาได้มีการจัด challenge คือการเล่นกับบอทอัดดาวอะไรก็ได้ครับ แล้วก็ถ่ายรูปมาให้ดู แล้วก็สกอร์เยอะกว่าคนนั้นก็ชนะครับ อ้าว อันนี้ตัดที่เกมนำไปแล้ว1-0ครับราชบุรี ครับปั๊บ เขาบอกว่าเพื่อสนับสนุนหยุดเชื้อเพื่อชาติในสถานการณ์ COVID-19 ครับ แล้วก็ฉลองครบรอบ 25 ปีโคนามิครับ ก็คือผู้สร้างเกมของ eFootballPES 2020 นั่นเองครับ ครับเรามาชมเกมกันต่อเลยครับบอลอยู่ที่โวแลนให้มาที่ช่องมาที่มูเลอร์ปั่นขวาไปเป็น2-0ครับ นาที 10 นาทีแรกครับนำไปแล้ว 2-0 จากการทำประตูของโทมัสมุลเลอร์ครับโวแลนให้มาที่มุลเลอร์ มุลเลอร์หลุดมา มุลเลอร์แปเป็น3-0ครับ อันนี้นับนะครับ คือเล่นกับบอท1ดาวนะครับ ตอนนี้เป้าหมายผมคือ 15 ลูกนะครับ ก็ตอนนี้อ้าววอลเลนครับวอลเลนแปแต่ยังติดอลิสันครับผู้รักษาประตูของวาเลนเซีย คือตอนนี้เนี่ย PES มีกิจกรรมคือเป็น Spanish League Tour ครับ ก็นั่นแหละครับ เหลือแค่ 2 วันเท่านั้นครับ ก็จะหมด Spanish League Tour แล้ว อ้าว มูลเลอร์ ปันเรียบร้อยครับ เป็น 4-0 ครับแฮตทริกของโทมัส มุลเลอร์ด้วยหรือเปล่าครับ น่าจะใช่ครับ 19 ทีนำ 4-0 ครับ เดี๋ยวผมจะส่งคลิปนี้ไปทำ challenge กับ APPDAYS ครับ ตอนนี้ที่แดนนี่ปาเลโจ โจเซ่กายา ติดโจโชคิมิดครับ คิมิดทะลุช่องมาให้โวแลน โวแลน โวแลน โวแลนยังไง ชิปข้างหัวชนเสาครับ ติดวาร์ปครับ ยังมาทันครับ แต่มุลเลอร์ยังมาแก้ตัวได้ให้มาที่โวแลนแปเรียบร้อยครับ 5-0ครับ เอาละคองด็อกเปีย ติดโวลานิกแล้ว และทุกช่องไปให้ที่เดโก้มาราโดน่า มาราโดน่าหลุดขึ้นมาแล้วให้มาที่มุลเลอร์แป 6-0 ครับตอนนี้ 6-0 ครับกับการเล่นกับบอท1ดาวครับ ในเล่นของสเปนิชลีกทัวร์ครับ คนที่มุลเลอร์ครับ ให้มาที่โวแลน โวแลนยังไงครับโวแลน หลุดมาแล้ว เรียบร้อย 7-0 ครับ คิวินกาเมโลเสียให้คองด็อกเปีย ของด็อกเปียแล้วยังไงครับคองด็อกเปีย จ่ายตัดมาไม่ถึงฟลอเรนซี่ครับ โทมัสมุลเลอร์ทะลุช่องมาที่โวแลนบรูโน่แลบ ให้มาที่บรูโน่ บรูโน่ฟาแนน แปชนเสาเข้าเรียบร้อยครับเป็น8-0ครับ ครับแล้วก็เขาบอกว่าของทางเฟซเนี่ย มีแฮชแท็กครับ คือ StayAtHome ครับ แล้วก็ play game ครับ ก็คืออยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเล่นเกมครับ อ้าวลูกนี้มูลเลอร์ปั่นออกไปครับ คือเขารณรงค์ที่อยู่บ้านนะครับ จะเปิดจากกรอบประตูมาที่กาเบิล กาเบิลติดมูลเลอร์ครับ โทมัสมุลเลอร์ไหลมาที่เดโก้มาราโดน่าแปรเรียบร้อยครับ9-0ครับ วินกาเมโลครับ มันอยู่ที่คองด็อกเปีย กาเบิล มูลเลอร์ดักได้แล้วยังไงไดอาบี้ครับหลุดของมูลเลอร์ครับมูลเลอร์ยังไงมูลเลอร์ แปดเรียบร้อยครับเป็น10-0ครับจากการทำประตูของโทมัสมูลเลอร์ กองหน้าครับ Second Striker ขอไปครับ Second Striker จาก ไบเยิร์นมิวนิกอ้าวมูลเลอร์หลุดอีกแล้ว มูลเลอร์ตัดเข้าในมาให้ โวเลนแปรครับโอ้โห 11-0 ครับครึ่งแรกครับ โวเลนนี่เป็นกองหน้าของเลเวอร์คูเซ่นครับ เอาละครับครึ่งแรกจบ 11-0 ครับ แต่ผมจะขอเปลี่ยนตัวเหมือนโวเลนจะเหนื่อยๆครับ เดี๋ยวส่งเอลิเซโก้ลงมาแทนแล้วก็ทางขวาเป็นใครดี จะเอาเป็น เรียบมาเลสครับ ลงมาแทนเดียโก้มาราโดน่าก็ได้ เขาจะเปลี่ยนเป็น RMF ครับ เราจะมาเริ่มขึ้นหลังกันเลยครับเราจะมาดูกัน เอาละครับเริ่มครึ่งหลังมาแล้วครับคนที่ของนักเปียแล้วของนักเปียก็ยังติด เอนเชโก้ยังไงใช้ความเร็วฉีกหนีกองหลังแล้วแต่ 12-0 ครับ ครับ กาโบยังไง กาโบ ออกมาขวาไม่ถึงเดวิดวาร์ครับย้อนหลังเดวิดวาร์ไป ทำให้เป็นลูกทุ่มของราชบุรีมิตรผล FC ครับ ตลองเฮอร์นันเดส มุลเลอร์ ยังไงเอ็นเชโก้ไหลมาไม่ยิงครับโอ้โหน่าเสียดายครับ แดนี่ปาเลโจให้มาที่ดิเชลเชฟ ของนักเบียร์ เควินกาเมโลยังไงครับโอ้โหไม่ผ่านครับ แต่ก็ยังได้อยู่บอลในที่เอ็นเชโก้ยังไงเอ็นเชโก้ไหลมา แล้วมูลเลอร์ครับเอ้า ล้ำหน้าไปครับ จะเป็นลูกเปิดในแดนของวาเลนเซียโดยคาริเซน เอาละครับจนทานทา ครับลูคัสตอเรล่าไหลต่อมาที่โจชัวคิมมิดแล้วไหลทุกช่องมาให้ริยาดมาเลสแป ซ้ายเรียบร้อยครับเป็น 13-0 ครับ จากการทำตูของริยาดมาเลส ครับ วาเลนเซียต้องมาเคลียร์ใหม่ครับแล้วเอเดนเชียโก้ก็ยังได้ต่อ ดูช่องมาให้มาเลสยังไงครับมาเลสแปซ้ายเรียบร้อยครับ 14-0 แล้วครับตอนนี้ แล้วตอนนี้บอลอยู่ที่คองล็อกเปีย ไม่ผ่านเอดิเชียโก้ครับ ดูช่องมาให้ที่ริยาดมาเลสยังไงมาเลส ซ้ายเรียบร้อยครับเป็น 15-0 ครับ เอาละครับ บอลอยู่ที่คองล็อกเปีย แต่ก็ยังติดเอริเชโก้และทะลุช่องมาให้กับมาเลสเหมือนเดิม มาเลสตัดเข้าในมาแล้วให้ที่เอริเชโก้ดีดขวาเรียบร้อยครับเป็น 16-0 แล้วครับตอนนี้ เอาละครับของล็อกเปีย ให้มาที่กาเบลยังไง แต่ได้ฟาวล์ครับลูกนี้เอริเชโก้ไปทำฟาวล์หน้าของกาเบลครับ ครับลูกเปิดของกาเบิลครับ จากหน้าแดนของ วาเลนเซียโยนมาที่ฟอเรนซี่ฟอเรนซี่ยังไงยังบังเฟรนเดสได้อยู่ฟอเรนซี่ยิงไม่ใช่ มากันเดแทสเซเกนครับยังบินไปคว้าได้แล้วออกบอลเร็วให้ที่ลูคัสซอเลร่า บูโน่เฟอร์นันด์ให้มาที่เอนิเชียโก ฉีกหนีกองหลังมาครับเรียบยังไงครับจังหวะนี้เอ็นเชียโกแปรเรียบร้อยครับเป็น 17-0 ครับ 17-0 ครับตอนนี้เพียงแค่78 นาทีเท่านั้นครับยังไม่80 นาทีดีนำไป 17-0 แล้ว ตอนนี้ก็เกินเป้าหมายผมคือ15 ลูกครับเอ็นเชโกยังรู้ช่องแล้วไม่ล้ำหน้าใช่ไหมล้ำครับไม่ล้ำครับขอไป ยิงเรียบร้อยครับ เอ็นเชโก 18-0 แล้วจะ20 ลูกหรือไม่ครับ ของด็อกเบีย ไหลหลังมาที่กาโบกาโบยังไงครับ แล้ว กาโบยังย้อนกลับมาแล้วไคเส้นยังไงไคเส้น อยู่ขึ้นหน้ามาที่กอนเซโลกวาเลสไม่ผ่านครับ เอนิเชียโกแล้วก็ล้ำหน้าไปอีกครับเอนิเชียโก ลูกเปิดของกาโบครับ โยนขึ้นมาที่จอห์นเควินกาเบโลยังไง เควินกาเบโลก็ยังไม่ผ่านจนทันทาอยู่ดีครับ เอนิเชียโกแลบแล้วมองเห็นมูลเลอร์ยังไงมูลเลอร์หลุดมา นิ้วเรียบร้อยครับ19-0ครับเอาครับเหลือแค่ลูกเดียวก็จะครบ20 ลูกแล้วครับ บอลที่ของด็อกเบียไง ยังมาได้อยู่ที่กาโบ โอ้ทดเวลา4 นาทีเท่านั้นจะถึง20ไหม ไดอาบี้ให้มาที่กาโบ ยังไงครับกาโบให้มาที่คาร์ลอสโซเลอร์ ครับมูลเลอร์ยังได้มูลเลอร์เห็นแล้วให้มาที่แยกมาเลสมองก่อนครับมองแล้ว8เรียบร้อย 20-0 ครับนาที96ครับถึง20แล้วครับแม่เล่นกับบอท1ดาวใน eFootball PES 2020 ครับ แล้วเคลียร์มาก็น่าจะจบแล้วครับ 20-0 ครับ ราชบุรีเอาชนะวาเลนเซียไป วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวลงคลิปใหม่ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ